สวัสดีครับ ผมรองศาสตราจารย์ดรนายแพทย์ชัยเลิศพิชิตพรชัยนะครับ เป็นผู้อำนวยการของสถาบันนวัตกรรมการเรียนรู้มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ วันนี้ผมจะมากล่าวนำเกี่ยวกับเรื่องของ Brain-Based Learning หรือการเรียนรู้โดยใช้สมองเป็นฐานนะครับ Brain-Based Learning คืออะไร คือการที่เราใช้ช่องทางการรับรู้ของระบบประสาทต่างๆ ในการที่จะเรียนรู้สิ่งต่างๆ รอบกายของเราเข้าไปประมวลผลในสมอง แล้วเกิดเป็นความคิดหรือความจำขึ้นมา และมีพฤติกรรมต่างๆออกมา ซึ่งการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพนั้นเนี่ยเราต้องอาศัยความรู้ทางสรีรวิทยาระบบประสาทเข้ามาช่วย เพื่อทำให้การเรียนรู้นั้นง่ายยิ่งขึ้น แล้วก็ใช้ทฤษฎีระบบเพื่อมาอธิบายกลไกต่างๆ และท้ายสุดผมจะแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของแบบการเรียนรู้หรือ learning style ครับ ทฤษฎีระบบคืออะไร คือทฤษฎีที่ว่าด้วยเรื่องของการนำเข้าหรือ input และมีการประมวลผลหรือ process เสร็จแล้วเกิดผลผลิตที่เรียกว่า output ออกมา ผลผลิตอันนี้จะสามารถ feedback หรือนำความเชื่อมกลับไปสู่ input หรือ process เพื่อปรับกระบวนการทำงานได้ การทำงานของระบบนั้นขึ้นอยู่กับสิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อมหนึ่งครับที่เราเรียกว่า environment ครับ เราลองเอาทฤษฎีระบบที่กล่าวไปสักครู่นะครับ มาประยุกต์กับระบบประสาทของเราในการรับรู้ขาเข้านะครับ ซึ่งในที่นี้ผมเรียกว่า observation tools หรืออวัยวะที่ใช้สำหรับการสังเกต ซึ่งได้แก่อายตนะ ห้า ตา ดู หู ฟัง จมูก ดมกลิ่น ลิ้น รับรส และกายสัมผัสนะครับ ซึ่งอันนี้เองเนี่ยเป็นตัวรับที่สำคัญนำเอาข้อมูลต่างๆ เข้าสู่ระบบประสาทส่วนกลาง ซึ่งก็คือสมอง ซึ่งสมองในที่นี้เนี่ยนะครับ ก็จะทำหน้าที่ในการคิดวิเคราะห์ประมวลผลนะฮะ และท้ายสุดแล้วก็ต้องตัดสินใจครับว่าจะทำอะไรต่อ ซึ่ง output ของมันออกมานั้น ก็อาจจะออกมาในรูปแบบของพฤติกรรมการแสดงออกภายนอก หรืออวัยวะภายในต่างๆ รวมทั้งความคิดวิเคราะห์ขั้นสูงจนกระทั่งทำให้เกิดการเรียนรู้ ความจำ และเกิดอารมณ์ความรู้สึก อะไรที่ไม่ประทับใจเราก็อาจจะหลับหรือลืมไปก็ได้ครับ เราในฐานะครูอาจารย์หรือวิทยากรนะครับ จึงควรจะมีเทคนิควิธีการในการสอนโดยที่ทำให้ผู้เรียนนั้นเกิดความรู้ความเข้าใจที่สามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้ตลอดชีวิตของเขา ซึ่งอันนี้ก็คือ brain-based learning นั่นเอง นอกจากนี้แล้วเรายังควรจะรู้เกี่ยวกับรูปแบบการเรียนรู้ของแต่ละคน ซึ่งเรียกว่า learning styles learning styles ที่ได้รับความนิยมมากอันหนึ่งก็คือ V A C Learning Style ซึ่งอาศัย sensory modalities หรือการรับรู้ผ่านประสาทรับรู้ต่างๆของเรา มี สี่ ประเภทนะครับ ประเภทที่ หนึ่ง เรียกว่า Visual Learning Style อาศัยการใช้ตาในการมองภาพแผนผังต่างๆ สอง Auditory Learning Style การเรียนรู้โดยการสนทนาโดยการฟัง สาม เป็น Read and Write Learning Styles พวกนี้ชอบอ่านชอบเขียนครับ และรูปแบบสุดท้ายคือ Kinesthetic Learning Styles ผู้ที่ชอบทดลองทำโดยการปฏิบัติครับ ท่านผู้สนใจนะครับ สามารถสมัครเข้ามารับการอบรมโครงการ Brain-Based Learning จัดโดยสถาบันนวัตกรรมการเรียนรู้มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ คอร์สถัดไปเราจะจัดที่โรงแรมโนโวเทลกรุงเทพสุขุมวิท ยี่สิบ ในวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ รายละเอียดสามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ ไอ แอล ดอท มหิดล ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะครับ สำหรับวันนี้ผมเชลเลอร์พิชิตพรชัยขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ